ทำไมต้องเซฟ unit ไว้ตอนสิ้นปี ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงรางวัลนะครับ อันนี้เป็นรางวัลตัวอย่างเมื่อปีที่แล้วนะครับ มันก็จะได้ ตามเนี้ย ในระดับความก้าวหน้าของเรานะครับ ยิ่งเราก้าวหน้ามากของรางวัลในตรงเนี้ยหรือเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยมันก็ยิ่งได้มากนะครับ แล้วก็เราก็จะเอา unit เนี่ยไปซื้อไอ้หินเนี่ยเขาเรียกว่าหินปีใหม่หรือว่าหินเฉลิมฉลองหรือหินงานเลี้ยงก็ได้ มันจะแชร์คะแนนกันในกิลด์นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้อง เก็บ unit ไว้ใช้กับ ในกิจกรรมนี้ไม่ว่าจะเป็น คนที่ไม่ค่อยเติมเงิน ไม่ค่อยเติมตังค์เนี่ย แล้วคิดว่าโอเค ฉันจะเติมยังไงให้คุ้ม ก็ต้องบอกว่า อีเวนต์เนี้ย อีเวนต์สิ้นปีเนี่ย มันเป็นอีเวนต์ที่คุ้มที่สุดแล้ว ที่จะเติมอ่ะ แต่ถ้าใครไม่เติมก็ไม่เป็นไรครับ ก็ฟาร์ม unit เอา แล้วก็เอา unit เนี่ยที่ฟาร์มในปีเนี้ยเอามาลงทุนกับ กิจกรรมนี้ได้เลย มาเปิดหินได้เลย รับรองว่าคุณจะได้ของที่มาอัพ ID คุณน่ะโหดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนแลนะครับ Wolverine Weapon X นะครับ Jessica Jones รวมถึงตัวที่มันกำลังจะเปิดตัวในอีก ไม่นานนี้แล้วนะครับ เราก็มาลุ้นกันว่าไอ้ตัว 7 ดาวเนี่ยที่มันจะให้เฉลิมฉลองเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร โอเค ทุกคนรู้อย่างนี้แล้วก็เซฟ unit ไว้นะครับ แล้วก็มาใช้กันตอนงานเฉลิมฉลองหรืองานปีใหม่ แต่แนะนำว่าควรจะอยู่ในกิลด์นะครับ ทุกคนควรที่จะต้องอยู่ในกิลด์เพื่อที่จะรับ ผลประโยชน์สูงที่สุด รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าเพิ่งรีบใช้ unit ไปจนหมดละครับ บ๊ายบายครับ